อ๋อเหรอ
พี่มอนทำบน ให้พี่มอนทำตรงนั้นนะโอเค
มี เอ็ม สองสี่อะหนูเอาป่ะ
เดี๋ยวไปเอา
นี่สองคนเหรอรู้ได้บอกว่า
ไปไปไปเอา
บอกป้าด่ะ
เนี่ยตรงลูกหมาเนี่ยแหละ
โอเค พี่ตรงนี้มัน drop A สองสี่ละ เอ M สองสี่
โอเค ตรงนี้ก็ เอ็ม สองสี่แต่ไม่รู้ว่าใครเล่น ไม่ไม่เล่น
ผมไม่เห็น
ยังไม่มีกระเป๋า
เหมือนกันโอ้โห ตอนเนี้ย นี่ไงเป๋าสาม
ดีใจด้วยพี่ไปหาก่อน
โอ้
มันมีมาไหมเนี่ย
ฮะ
มีคนมีคนมีคนระวังมีคนมีคน
ที่เขาเล่น แก่ไปเล่นก็ดี
ไหว มันห้ามใจไม่ไหวเวลาเห็นศัตรูแล้ว
อยากกินไก่จังเลย
ก็อยากกินไก่ด้วยอยากฆ่าด้วย
อ๋อมีเดียวเลย
จำได้เลยไอ้ตรงเขาเนี่ยเราก็ผ่านมาแล้วพี่ความตายอ่ะ
ใช่หมดที่เดียวรอจนหมดที่
อ่ะพี่มอน เรา ดูแทบทุกจุดในในในแผนที่เลยเมื่อกี้
โดนแจกคิวมาทุกพื้นที่แล้ว
ไปเรื่อย
ว่าจะขึ้นไปบนนี่ปะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย
Watch out!
ขึ้นไปละ ไหนอะอะไร
พี่ก็พี่ก็ขึ้นไปดิ
แปลกอยู่แล้ว จริงจริงจริง
ขึ้นลองขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เมื่อก่อนข้างบนนี้มันจะมีแบบคนที่ชอบซุ่มยิงอ่ะ
ตัวไหว แป๊บ
ถ้าลงท่าเรือที่ไรโดนโดนซุ่มยิงตลอดเลยชอบไปอยู่ข้างบนเนี่ย
Awesome.
ไปอยู่ตรง ไปอยู่ตรงเพื่อนดีกว่าพี่รวมรวมกันรวมกันเนี่ยเพื่อนไปบวกเลยอะ
เหรอ ตามไป เดี๋ยวตามไป ขับรถแล้วมันไม่เห็นคนไงเลยเออวิ่งไปก่อน โอ้ตรงนี้
Awesome.
โอ้โห วง ใครจะไปเนี่ย มาฝั่งนี้วงไปฝั่งนู้น
จริงเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวไอ้นี่อีกต้องรีบไป
I got supplies.
เฮ้ย แวมไพร์จะหมดแล้ว เรียบร้อยตกน้ำ
คือตกน้ำเลยเหรอ
ใช่แวมไพร์หมด ตกน้ำเลย
มาหน่อยพี่มาเขาบวกกันทางนู้นอาจจะ
ตรงนี้มี
airdrop หมายถึง airdrop หมายถึงหมายถึง airdrop
ไม่ใช่ไง airdrop เนี่ย
ไม่เพื่อนถามไง
โอ้ เห็นไหมควันขึ้นอะโอ้ยอะไรมันจะเงียบสงบสุขจริง
Attack the mark.
ตรง airdrop น่าจะมีตัว
เฮ้ย
ที่เพิ่งลง
นี่นี่แต่กันอยู่แล้วมีพวกเองครับ
นี่แหละ
ภาพภาพ
ว่าแถวๆนี้แหละ แม่งกระตุกกระตุกเนี่ยเลย
เลยแต่ กลับแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชุบตัวเองได้
เรียบร้อยกูจะโดนอีกแล้วโอ้
We are number one.